สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Roblox ใน map ที่ชื่อว่า map สนามรบหรือ Combat Arena เป็น map ยิงปืนที่ทอยชอบมาก มันสนุกมากจริงๆ เดี๋ยวทอยจะเล่นให้ดูว่ามันสนุกขนาดไหน บอกเลยว่าทุกคนต้องอินกับทอย เพราะว่าทอยชอบเล่นมาก map นี้ มันเป็น map ยิงปืนที่ทุกคนสามารถเล่นได้แล้วก็เล่นโดยง่ายๆ ไม่ยากมาก ตาแรกเราเอาอะไรดี เอานี่เนาะ เอ็ม โฟร์ ก่อน มาเลย แน่ นี่ทอยเล่นครั้งแรกทอยก็เล่นด่านเนี้ย มันแบบ อ้าว <laughs> คุยไว้ซะเยอะ ตายง่ายๆ มาอยู่ไหน ไอ้ combo combo เนี่ยเรา เราฆ่ามันได้แล้วเราก็เก็บของทุกคนเราจะได้ไม่ต้องรีกระสุน มันจะมีกระสุนให้เก็บ มียา มีเลือดด้วย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย มันหลบเว้ย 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 อืม คิดว่าจะหลบเนี่ย อืม อืม อุ้ย เราเอาฆ่าได้แต่ตายเหรอเนี่ย เอ๊ะ เอา อืม มองไม่เห็นนะ ไม่ทันมองอยู่ไหน ไหนวะ เอ้ย อุ๊ย ไอตัวเขียวอ่ะ นี่ เอ๊ะ อุ๊ย จะยิงจากด้านหลังสักหน่อย แกล้ง แกล้ง ผู้เล่นใหม่หรือเปล่า นี่ ข้าคือราชาแห่งแมปนี้ อุ๊ย ข้าคือราชาโนหนึ่ง อยู่ไหนวะ อืม ข้าขอนะ เฮ้ย นี่ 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 เป็นไง เป็นไง อ๋อ เนี่ย ปืนมันไม่ค่อยดีดทุกคน ทุกคนเล่นได้แน่นอน ทอยมั่นใจ พอเล่นได้ทุกคนก็เล่นได้อะ แถมสนุกด้วย มัน มันไม่ยากเกินไป อืม อืม อุ๊ย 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 นี่แก้แค้น อุ๊ย ใครวะเนี่ย ยิงมันตอนไหนเนี่ย ไม่ทันมอง นี่ ทำไม ทำไมอะ หาเรื่อง หาเรื่อง โอ้โห เบิ้ล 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 แต่แต่งตัวแบบนี้มือใหม่หรือเปล่า ไม่เจอ อืม อยู่นี่นี่เอง แอบเหรอ แอบเหรอ อยู่ไหน อืม มา เอ้ย อุ๊ย <chuckles> อุ๊ย นิดเดียวมันจะตายว่ะ โอ้ย ใครวะเมื่อกี้ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ โอ้ยเล่นชิวจัด เอ้ย อ้าว ไอ้พวกรอบยิงด้านหลังโถเอ้ย อ้าว ตายหาละ <laughs> เอ้ย ฟีลเหมือน เอ้ย ไอ้เขียวนี่เป็นยังไง ยิงเราหลายรอบแล้วไอ้เขียวเนี่ย นี่ไอ้ชมพูด้วย ใครยิงด้านเราด้านหลังวะ โอ้ยแม่ง นี่ทำไม มีปัญหา <laughs> ทำไม อย่าเหลิง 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 อุ้ยใครวะ ไอ้ชมพูกัน เอ้ย เอา เอา ใครเนี่ย อุ้ยใครวะ เอ้า เวียนหัวละ เวียนหัวละ ด้านหลังแม่ง นี่ทำไมระยะไกลใกล้พี่ก็ขอคอง ใครวะ ผู้เล่นใหม่หรือเปล่า อืม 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 โอ้ย ใครอะไรเนี่ย ใครใช้ตัวช่วยอุปกรณ์เสริม คือกองว่ะ แม่ง เดี๋ยวก่อน อ๋อ จบแล้วอ่ะ นี่ขนาดเรามาเนี่ย ที่สองเลยเนี่ย เป็นไง อ่า อ้าว ว้าย เราไม่ตายว่ะ นี่เป็นไง แต่ลูกซอง เราเล่นลูกซองต้องแบบวิ่งระยะใกล้ๆอ่ะ อ้าว มันปืนสุ่มเหรอ หรือยังไง งง เหมือนมันสุ่มเลยอ่ะ อืม เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่ แอมเปิดก่อน เปิดก่อน ไอ้ดำ ไอ้ดำ เปิดก่อนเนาะ เฮ้ย ไอ้เขียว ไอ้เขียว ว่าไง เล็งใครอยู่ อืม ไอ้ดำ อุ้ย เอ้า สไนเฉย อุ้ย ใครวะ โอ้ย โอ้ย ทอยไม่ถนัด ถนัดสไนเลยอ่ะ มันเหมือนมันไอ้นี่แล้วเปลี่ยนปืนเลยเนาะ อืม อันนี้อะไร ปืนพกเหรอ ปืนหาอะไรวะเนี่ย หลากหลายปืนจัด นี่ โอ๊ย โอ๊ย จะได้ไหมเนี่ยสไนอะ นี่โบ๊ะ เฮ้ย โห เดี๋ยว เอาใหม่ดิแม่ แรงขนาดไหนวะปืนนี่แม่ง ต้องใกล้ๆสักหน่อย นี่ เอาไปปืนอะไรวะเนี่ย เออ ปืนอะไรปืนพกแล้วอะ ปืนอะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงเอียงๆวะ นี่ เอาไปไหนวะ เออ เป็นไง เป็นไง อ่า ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนรัวเหรอ คิงเหรอ อุ๊ย อุ๊ย แม่งยิงไอ้นี่สไนใส่ ป๊าบ ปับออกให้ อุ๊ย ไหนวะ โอ๊ยพ่ายแพ้อะ แพ้ได้ไงเนี่ย โอ้ เราลองเล่นมีดกันไหมทุกคน <laughs> เพราะมันเป็นแบบทีมอะ เราสามารถเล่นมีดได้ <laughs> เราสามารถปรับให้เป็นมีดตลอดเลยได้ปะ <laughs> ขับเลยจ้ะน้องสาว อ้าว นี่ เป็นไงลูกซองเหรอ มีดแม่งสั้น <laughs> เสร็จพี่ ไอ้น้อง หันหลังให้แบบนี้ เฮ้ย ใครมันยิงพี่เนี่ย เลือด ไอ้ดำ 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 ไปไหนแล้ว อุ๊ย นี่ ชุบชับชาชา ไหน อุ๊ย อุ๊ย มีดแม่งปักทีเดียวไม่ตายวะ <laughs> ไอ้คนนี้นี่ว่ะ อาจจะแค้น แค้นเรา เสร็จพี่ เสร็จพี่ <laughs> เฮ้ย ใครแม่งอยู่ด้านบนวะ <laughs> อยู่ด้านบนก็เสร็จพี่เรียบร้อย มานี่นี่นี่ อืมอืมอืม <laughs> จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้า จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้า จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้าจ๊ะเอ๋สวัสดีจ้า <laughs> พี่ไม่ต้องการกระสุนพี่ขอแค่เลือดเท่านั้นแหละ ฮึบฮึบฮึบ ไอ้ยา ไอ้ยา อยู่ไหนวะ อียาพี่ขอแค่เลือดเท่านั้นกระสุนไม่ต้อง นี่ อยู่ไหน <laughs> ติดซอกแบบนี้ก็เสร็จพี่คนนิ่งหนึ่งอัตรายืนงงยืนงงยืนงง ยืนงงเหรอ ฮึบ อุ๊ย เอ้า พี่เนี่ยงงเองตอนเนี้ย อุ๊ย มีดระดับปรมาจารย์ ปรมาจารย์ท้องถิ่น เอื้อ <laughs> ไอ้หนูอ้าว เดินเดินเดินเฮ้ยอย่าหยุดอย่าหยุด เป้าหมายเป้าหมายเดิม ตรงนั้นแหละตรงนั้น เป้าหมายเดิม <laughs> รังแกคนที่อ่อนแอกว่าเป้าหมายของเรา นี่ แกสักแกคิดว่าโหดเหรอ อุ้ยใครยิงวะ มาเป็นทรงเข้ม สู้พี่ได้หรือเปล่าไอ้น้อง วันนี้แล้ว นี่ <laughs> รังแกคนที่อ่อนแออันนี้นี่หลบอะไรนี่หลบอะไรอยู่ตรงนี้ทำไม เฮ้ย เฮ้อ <laughs> ฮึบเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนว่ะขึ้นไปไงวะ อืมอืมคิดว่าอยู่ด้านบนแล้วรอดเหรอ <chuckles> อืมจะขึ้นไปไหนจะขึ้นไปไหนกัน อุ๊ยอุ๊ยมีคนจะขิดมีคนจะขิดอ้าวโอ้ยมันเห็นก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนกัน ฮึบ ฮึบจ๊ะเอ๋ อ่าเป้าหมายของเราเป้าหมายเรา ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ <chuckles> ฆ่าเพื่อนเราเหรอ นายอย่าเหลิง ถึงเราจะเป็นมีดแต่เราก็มีหัวใจ เป้าหมาย อุ๊ยเดี๋ยวนี้แม่งรู้ทันว่ะชึบ ชะแวบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  อุ๊ย ไอ้ error นี่ยิงเราบ่อยแล้ว อือ เป็นไปได้ไง อืม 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 แต่ความพ่ายแพ้นี้เราก็ทำเต็มที่ มันก็ไม่มีอะไรต้องเสียดายเสียใจ อย่า มีดสายฟ้า มีดสายฟ้า ฮึ <laughs> เอ้า ไปไหนวะ เอ้า อืม อุ้ย แม่งอยู่ในบ้านกันเยอะมากเลยอะ ฮึบ ฮึบ อ่า ตรงนี้ไม่มีใครหรอ <coughs> อุ๊ย อืม อุ้ย คนเยอะว่ะ เข้าทางไหนดีวะเนี่ย ซิกแซก ซิกแซก โผล่มาไม่มีใครเลย ฮึบ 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 นี่ <laughs> มา ชา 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 ไม่มีว่ะ ชา ไม่มี อยู่ไหนวะ ชา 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 เฮือ <laughs> นี่ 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 ทำไม นี่ ชุบ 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 รู้จักสเต็ปของพี่เปล่าอีน้อง สเต็ปที่พี่ที่ไม่มีใครต้านทานได้ อ่า ถึงเราแพ้แต่ว่าเราเราชนะใจตัวเอง เราพ่ายแพ้แบบมีศักดิ์ศรี เราต้องสู้เต็มที่ เป็นรัวระยะใกล้ อืม ยิงเหรอ ยิงฉันเหรอ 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 ไอ้ทีมสีแดง ไปสนุกนะ สนุกนะ อืม ตานี้ค่ะขอกระสุนด้วย ขอเลือดด้วย อืม ใส่แม็กก่อน ค่อยยิงรอบต่อไป นี่ เอาสายเก็บคู่ อดเลย อืม อุ้ย จะตายแล้ว เราเนี่ยจะตายแล้ว ตาสุดท้ายของเราก็คืออาจจะชนะ มีสิทธิ์เป็นไปได้ ใครรอบยิงเราวะ อะ ทางซ้ายเหรอ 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 พวกที่ยิงฉันไว้ตอนฉันเล่นซามูไรนะ อืม เก็บให้หมด เก็บให้หมด อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย โอ้ ข้ามาล้างแค้น ที่เจ้าทำร้ายข้าไว้ อุ๊ย โอ้โห อย่างเยอะ <laughs> อุ๊ย ยิงแล้วก็ขิดสิงี้ เยอะเกิน อืม ขอ ขอกระสุน ขอเลือด เพื่อยิงต่อ อืม เป็นไง อย่าให้ข้าจับปืน เสียดายมั่งปืนเรา <laughs> เบบี้บูเหรอ ทำไม ทำไม อืม ทำไม นี่อีกคน ชุดทหารเหรอ <laughs> เอ็งหนีไม่พ้นหรอก อืม เรียบ อุ๊ย ระเบิดใครวะ เอา เอา ชนเสาละ ยิงไม่ตั้งเยอะ แพ้ชนเสาก็ไม่ไหว อยู่ไหน อ้าว อุ๊ย ไม่ระเบิดเหรอ ใครยิงวะ อุ๊ย มาตอนไหนเนี่ย โอ้ นี่ ใครมันปาระเบิดวะ อ้าว ไปไหนแล้ว นี่ โอ้โห รอบยิงจากด้านหลังอีกแล้ว ไอ้พวกยิงจากด้านหลังนี่นะ มันต้องโดน นี่ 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 ตัวนี้หรือเปล่าที่ยิงเรา ระเบิดใครของใครวะ ของเพื่อนของมันวะ โอ้โห อุ๊ย ตายเรียบ ระเบิดเพื่อนอย่างเจ๋ง ตายเรียบ ตาแรกและตาสุดท้ายที่ชนะ อู้ สุดยอด สุดยอดจ้ะพี่จ๋า ก็สำหรับคลิปนี้ทอยได้เล่นเกมยิงปืนให้ทุกคนดูแล้ว มันสนุกมากเลยใช่ไหมครับ ใช่ มันสนุกจริงๆ แล้วก็เล่นง่ายด้วย ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า